สวัสดีเชียงใหม่นะครับผม ผมนั่งรถทัวร์มากับเพชรประเสริฐนะฮะ มาลงยังอาเขตสองเหมือนเดิมนะครับผม ผมเช่ามอไซค์จากร้านไบกี้ รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนระบบใหม่ด้วยนะครับผมมีการเซ็นสัญญาออนไลน์ น่าจะเป็นการลดการสัมผัสนะ ผมจะไปขุนวางอะครับ
อ๋อขึ้นไปแหมค่ะ ขึ้นไปอีกสิบสี่กิโลค่ะ
สิบสี่กิโล
จ้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวา พอดี
ตรงกิโลที่สามสิบเอ็ดพอดี
กิโลที่กิโลที่สามสิบเอ็ด
จ้า
พอดีไม่มีคลื่นเลยครับ โห ทุกคน คือแบบเลี้ยวมาได้แป๊บหนึ่งต้องจอดเลยนะ อย่างกับอยู่ในเทพนิยายอะดูดิ นี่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 มันมีน้ำตกตรงนี้ ใช่แล้วมันเหมือนเทพนิยายเลยว่ะ ชื่อบ้านขุนกลางอะไรสักอย่างนะ มาเชียงใหม่รอบนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับผม บรรยากาศดีมากนะ นี่ตอนเที่ยงนะครับผมยังหนาวอยู่เลยอะเมื่อกี้ระหว่างทางที่เลี้ยวเข้ามาจะมีแบบต้นพญาเสือโคร่งนะสวยมาก รู้สึกว่าจะเป็นโรงเรียนปลูกริมรั้วสุดยอดเลย เดี๋ยวจะฝากท้องไว้ที่ร้านตรงนี้นะ เห็นจะมีสามแม่ครัวตัวน้อยด้วย รองเท้านารีอินทนนท์นะฮะ คือขับต่อมาจากบ้านขุนกลางเมื่อกี้นะ ไม่ไกล แต่เหมือนเรามาช้าไปเขาแบบเขามีใบออกมาแล้ว ดูหมอกดิทุกคน ด้านบนอะนึกว่าหมอกหน้าฝนนะ สุดยอดอะจุดนี้ก็จะมีบึงใหญ่ๆนะฮะ จะมีร้านกาแฟข้างในด้วย แล้วก็จุดชมวิว มีศึกษาพืชพันธุ์ไม้ รองเท้านารี กับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ อันนี้เหมือนเป็นบ้านฮอบบิทอะไรสักอย่างนะ เขาขุดหินเข้าไปข้างในเหรอ ขอดูข้างในได้ไหมโอ้ อันนี้ข้างในนะทุกคน มันมีห้องหนึ่งที่เปิดได้นะทุกคน เมื่อกี้ผมเดินผ่านไป ห้องตัวอย่างนะ โอ้ อ๋ออันนี้เป็นห้องนอน ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องอุทยานนะ เฮ้ยดูดีเลย มีไฟฟงไฟฟ้าเรียบร้อย จุดชมวิว จุดชมวิว ฮะเดน โปโปปิงปิงนะฮะเขาก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยคือมันจะมีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะ ก็เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วมั้งดังมากเลยจะมีฉากหนึ่งที่อยู่ดีๆโผล่มาเชียงใหม่นะมันคือที่นี่นั่นเองนี่ก็คงจะเป็นทริป ตามรอยซีรีส์นะฮะ ขุนวางนะครับคือด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีเช็ควัคซีนสองเข็มด้วยนะมีค่าบริการจอดรถแล้วก็จะมีตลาดแบบตลาดชาวดอยด้วยนะ โหดูวิวดิผมชอบวิวทริปนี้มากเลยมันเป็นหมอกตลอดทั้งวันเลยวันนี้มันเหมือนหมอกฝนอะแต่มันเป็นหมอกหนาวตอนนี้ยังหนาวอยู่นะทุกคน ดูดิอันนี้ตอนกลางวันนะยี่สิบองศาคิดดูนี่วิวนี้นะครับที่ทานตะวันมาเดินเล่นกับหมอฉลามนะคือช่วงนั้นมันดังมากๆเลยอะที่ใหม่ดาวิกาเล่นกับเอ่อ เล่นกับใครวะมาถูกทางไหมเนี่ยกำลังเดินหาอุโมงค์นะทุกคนวิวก็ยังได้อยู่ <laughs> ดูทางดิ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีคนแล้วผมน่าจะมาคนละทางกับคนปกติเขามานะต้องได้เดินนะทุกคนใครมาต้องเตรียมขาแต่คงไม่ไกลเท่าไหร่น่าจะนู่นชมพูชมพูนั้นน่าจะถึงแล้วนะ เอาละเว้ย คือผมกำลังตามหาไอ้วิวที่มันอยู่ตรงโบชัวนะฮะด้านล่างก็มีอีก เหนื่อยแล้ว เดินมาไม่ได้ไกลเลย เฮ้ยแต่สวยถึงแล้ว เหมือนแปลงนี้ใบมันจะแทงออกมาแล้วนะไม่สวยละแต่ด้านล่างโอเคเลยมีศาลาให้นั่งพักด้วย มีห้องน้ำด้วยและจุดนี้ก็คือเป็นฉาก love scene นะฮะที่นางเอกกับพระเอกมาสวีทกัน นี่คือจุดชมวิวนะครับ ชมวิวทุ่งข้าวสรุปแล้วก็หารูปที่อยู่ในโปรชัวไม่เจอนะครับผมไม่เป็นไรเฮ้ยอันนี้เป็นกุหลาบพันปีหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นซุ้มเบลเลอร์เลยนะฮะตรงเนินพบรักพับลบพบกับพับกบ อ๋อเขามาถ่ายหลายเรื่องแล้วนี่ว่านี่ไงทานตะวัน มีหมากด้วยมีพี่หมากด้วยยาย่าณเดชน์ มีลานกางเต็นท์
ริมสุดฝั่งนี้นะคะ
อ๋อฝั่งนี้นะครับ
ค่ะเอารถขึ้นไปจอดข้างบ้านก็ได้นะคะ
สั่งอาหารได้ไหมครับที่นี่
พี่มีหมูกระทะแถมให้ชุดหนึ่งนะ
อ๋อมีหมูกระทะแถม
คนเดียวน่าจะอิ่มอยู่นะคะ
อ๋อโอเคครับได้ครับขอบคุณครับที่พักของเรานะครับ
ค่ะ
โอเค เปิดมาเจอมุ้งลวดโอเคมีที่นอนประมาณห้าฟุตเปิดไฟตรงไหนเอ่ย มีราวตากผ้านะฮะมีมินิบาร์เล็กๆน้อยๆโอ้มีไดร์เป่าผมสำหรับคุณผู้หญิงด้วยมีแฟนให้ตัวหนึ่งแอร์ไม่ต้องทำถึงนะครับหนาวแน่นอนคืนนี้ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำห้องน้ำฟึ้งอู้เฮ้ยห้องน้ำกว้างชุดสุขภัณฑ์ก็จะมีอ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็มีกระจก เครื่องทำน้ำอุ่นก็พร้อมนี่ประมาณนี้เลย วิวด้านหน้าก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง ชมวิวนะฮะ ดูดิ มีที่วางรองเท้าที่พักชื่อบ้านลมดีจะอยู่ไม่ไกลจากอุโมงค์ซากุระนะประมาณสิบนาทีไม่ถึงนะครับเส้นทางก็ไม่ยากนะครับผมแต่จะมีถนนลูกรังประมาณเมตรหนึ่งทางเข้าแค่นั้นก็ถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากจอดด้านหน้าได้เลยหมูกระทะก็จะกินตรงนั้นอันนั้นกระเป๋าผมยังไม่ได้เก็บส่วนซองนั้นไม่ใช่ของผมนะ มีแพะด้วยทุกคน โอ้โหบรรยากาศอย่างได้โอ้ติดขาตั้งกล้องมาด้วยคือตอนผมจองผมก็ไม่ดูรายละเอียดนะว่าเขาจะแถมหมูกระทะด้วยหนึ่งชุดถือว่าโชคดีอย่าเพิ่งเบื่อหมูกระทะกันนะหลายคนอาจจะคิดว่าผมกินแต่หมูกระทะเคมีเซตผักนะครับนี่ชุดหมูชุดหมูชุดหมู เหมือนเดิมนะฮะเทคนิคการกินของผมก็คือย่างให้หมดก่อนแล้วกินทีเดียวแต่นี่น่าจะเยอะไปหน่อยอืมพระจันทร์อย่างสวยเห็นว่า บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับเหมือนจะมีอีกที่พักตรงนั้นด้วยนะพี่เจ้าของที่พักบอกว่า ตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นตรงกลางเลยนะถ้าฟ้าเปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกัน ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมีหมอกแบบหมอกฟุ้งๆไหลมานะ เห็นไหมเอ่ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผมเฮ้ยฟ้าเปิดอยู่นะ แต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยอะ มีหมอกจางๆและควันเช้านี้วัดได้สิบสามองศานะทุกคนที่ขุนวางนะ มาแล้วมาแล้ว พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางพอดีนะฮะทุกคน โหมีสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปด้วยนะแต่ตอนนี้ยังยังบานไม่เต็มที่แต่อีกหน่อยน่าจะสวยมีดอกสีม่วงด้วยที่นี่เขาก็จะมีที่พักหลายรูปแบบนะจะเป็นพักแบบสองคนหรือพักแบบห้าคนนะครับคาดว่าอนาคตน่าจะเป็นลานกางเต็นท์ได้ด้วยนะเหมาะเลยทีเดียวมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับผมถือว่าโอเคเลยสำหรับราคานี้ เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่เที่ยวได้ทั้งปีจริงๆตามคำเขาว่าเลยนะสมัยที่ผมเรียนมหาลัยแล้วเห็นรถทัวร์ไปเชียงใหม่เนี่ยยังคิดในใจอยู่ว่าคงต้องได้ไปเที่ยวสักครั้งนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาบ่อยขนาดนี้นะครับผมแต่ไม่เคยเบื่อเลยจริงๆและทั้งหมดนี้ก็คือขุนวางเชียงใหม่ครับ